เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเล่นเกมกันก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบนะคะทายคำสองคำสองพยางค์ ลองดูนะ พร้อมนะคะ ได้ไหม ได้ไหม จะถึงแล้ว
เหรอครับ
อะไรลูกได้ว่าอะไร
เทปกาว
เมื่อกี้ว่าอะไรลูก
เทปกาวเหรอครับ
คำว่าอะไรลูก
เทปกาว
มือกาว
ถูกปากครับ
ถูกปากโอเคลูก เตรียมอยู่หน้าจอดีๆลูกเตรียมเปิดเสียงไมค์ให้ดี เดี๋ยวไม่ทันกันนะคะ พยางค์คือส่วนที่เปล่งออกมานะคะ อันนี้ไว้ใช้กับที่ดิน เร็วใครได้
เครื่องรางครับ
ใช่ไหม เครื่องรางเมื่อกี้ใครตอบลูก เมื่อกี้ใครเอ่ย
กิติพัฒน์ครับกิติพัฒน์ครับ
โอเค เตรียมอยู่หน้าจอให้ดีๆนะคะไม่ปิดกล้องหนีครูนะลูกใครปิดกล้องหนีครูวันนี้มีกันบ้านแน่นอน เตรียมพร้อมกับการตอบคำถามนะคะต่อมาคำถามต่อมานะคะ ดูภาพดีๆ
รักแตก รักแตกเหรอครับ
อะไรนะลูก
รักแตกเหรอ
ใจแตกครับ
อ๋อ
ใจแตกเมื่อกี้ใครตอบ
เออแพ้
กรวิทย์ครับ
กรวิทย์ได้แล้ว1 คะแนนนะคะ ต่อมา ดูดีๆดูภาพดีๆ อะไรเอ่ย มีตายแน่ๆเลย เห็นไหมลูกลุงจันทร์รวมกันเป็นจันยา อันนี้อะไรอ่ะ ดูดีๆดูดีๆ อันนี้อะไร เห็นไหม1,000แล้วเห็นแสงไหมลูก เร็วจะหมดแล้วเร็ว อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ขี้หลา
ดูใช่ไหม ขี้ม้านะลูก
<laughs>
อะไรอะไร ทุกคนต้องมีแน่นอนเลยอันเนี้ย
ลิ้นไก่
ลิ้นไก่ลูก เดี๋ยวจะพูดนะลูกกูปิดอันนี้ก่อน ทีนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วปิดกล้องอยู่เปิดกล้องนะคะ ใครที่ปิดกล้องอยู่ระวังการบ้าน2 เท่านะลูก ตกลงกันก่อน ถ้าร่วมมือในการเรียนครูจะไม่มีการบ้านให้แต่ถ้าไม่ร่วมมือในการเรียนมีการบ้านแน่นอนลูก พร้อมนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปในเรื่องของการเขียนใช่ไหมเราจะต่อจากครั้งที่แล้วเลย การใช้ภาษาประกอบการเขียน อย่าลืมจดบันทึกระหว่างเรียนด้วยนะคะ การใช้ทบทวนนะคะการใช้ภาษาประกอบการเขียนเนี่ยเป็นการแสดงความรู้ความคิดความรู้สึกนะคะ และความต้องการของผู้เขียนนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่ง จะต้องรู้จักใช้คำให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจตรงตามที่ผู้เขียนต้องการสื่อ อ่ะทีนี้นะคะ ครูจะไปเฉลย วันนั้นนะคะที่ครูบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย ดูคำ แล้วก็ให้ตอบคำถามไว้ใช่ไหม ซึ่งครูให้นักเรียนเนี่ยส่งครูใช่ไหมลูก มีใครยังไม่ส่งไหมคะใครยังไม่ส่งนะคะทำส่งด้วยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูนะคะอาการนามอาการนามจะมีคำว่าอะไรลูกสองคำมีอยู่สองคำคำว่าอะไรบ้าง
การกับความครับ
การกับความ
การกับความใช่ไหมลูกโอเค การกับความเอามาดูนะคะ อันนี้เราจะเติมอะไรดีลูกข้างหน้าคำมีคำว่าเรียนจะเติมอะไรดี
การครับ
การ
การนะลูกเอามาดูใช่ไหม การเรียนนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันตอบคำถามนะคะใครที่ร่วมมือในการเรียนวันนี้นะคะการบ้านก็จะไม่มีแต่ถ้าใครไม่ร่วมมือกันวันนี้มีการบ้านแน่นอน คำว่าวิ่งเติมอะไรดีลูก
การครับ
การครับ
การวิ่ง
วิ่ง
การวิ่งโอเคเก่งมากลูกต่อมาสั่งสอนเราจะเติมอะไรดีการหรือความ
การการ
เติมคำว่าการก็คือการสั่งสอนนะคะอันนี้เติมอะไรดี
ความ
ความครับความครับ
อันนี้เติมความคิดหรือเติมการคิดก็ได้นะคะได้สองอย่างเลยได้ทั้งการคิดแล้วก็ความคิดนะคะ ทีนี้นะคะมาดูอันนี้เติมอะไรดีลูก
ความสวย
ความครับ
ความสวยโอเคเก่งมากนะคะต่อมาการรวดเร็วหรือความรวดเร็วลูกอันนี้
ความ
ความ
ความรวดเร็วนะคะ ต่อมา เติมการหรือความดีลูกสบาย
ความ
ความตอนนี้เหลือคนตอบอยู่คนเดียวนะคะคะแนนห้องก็จะหายไปแล้วนะคะ ต่อมาอะไรกระโดดลูกเติมการหรือความดี
การ
การครับ
การ
เติมคำว่าการนะคะการกระโดดนะคะอย่าตอบกูว่ากบกระโดดนะคะไม่เอา อะไรยาวลูกการหรือความลูก
ความครับความ
ความ
ความ
ความยาวโอเคเก่งมากต่อมาการหรือความดีลูกอันนี้
ความครับ
มาดูนะคะ
การ การ
ความแห้งแล้งลูกอันนี้ความแห้งแล้งนะคะ
ความ
อันนี้การหรือความดีลูก คำว่าสูง
ความครับ
ความ
ข้อนี้ตอบความสูงนะคะโอเค ต่อมาอันนี้อะไรดีลูก
ความครับ
ความ
ความดีนะคะโอเคครูให้อนุญาตให้เปิดไมค์ได้นะลูกจะได้ตอบได้ทันเปิดไมค์ได้เลย อันนี้ตอบอันนี้ตอบอะไรลูกเล่นเติมอะไรดี
การครับ
การ
การครับ
อันนี้เติมคำว่าการนะคะการเล่นนะคะตอนนี้เปิดไมค์ได้เลยนะลูกสามารถตอบแข่งกับเพื่อนได้เลยนะคะ อันนี้เติมอะไรดีลูกการหรือความ
การครับ
การเรียนโอเคเก่งมากอะไรตายลูก
ความตาย
ความครับ
อันนี้ได้สองอย่างเหมือนกันได้ทั้งความตายแล้วก็การตายนะคะได้สองอย่างโอเค อันสุดท้ายเติมอะไรลูก
คว
ความครั
ความ
าม
บ ความ
เติมคำว่าความคือความชั่วนะคะอันนี้เป็นอาการนามนะคะ โอเค ครูผ่านนะคะเพราะว่าอันนี้ครูให้ทำเป็นการบ้านไปแล้วนะคะ แคปไว้นะคะคนที่ ยังไม่ได้ทำนะคะแคปไว้ โอเค มาดูนะคะ คราวนี้เราจะมาต่อที่การใช้คำเชื่อมนะคะนักเรียนจะต้องใช้คำเชื่อมให้ถูกต้องนะคะ มาดูนะคะ อันนี้จดนะลูกมาดูนะคะอันแรกคือคำบุพบทนะคะทบทวนนะคะคำบุพบท คือคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำนะคะโดยจะอยู่หน้าคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยานะคะ ส่วนคำสันธานจะหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมประโยคให้เกี่ยวเนื่องกัน ต่อมาประพันธสรรพนามนะคะหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะทำหน้าที่แทนคำนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า อันนี้จะเติมอะไรดีลูก ดูนะคำนี้นะคะดูประโยคนี้นะคะ เสื้อสีขาวอยู่ จุดๆตู้เสื้อผ้าอันนี้จะเติมอะไรดีลูก
ในครับ
เพื่อนบอกว่าในดูซิในไหม เสื้อสีขาวอยู่ในตู้เสื้อผ้าโอเคเก่งมากนะคะครูจะบวกคะแนนให้นะคะ ใครที่ตอบคำถามนะคะบ่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อมา อันนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะจำได้ไหมเนี่ยเป็นคำที่คล้ายๆประโยคคล้ายๆกันเลย คุณพ่อไปทำงานอะไรดีลูก
แต่ครับ
เติมคำว่าแต่นะลูก คุณพ่อไปทำงานแต่เช้าหรือว่าเมื่อเช้าก็ได้นะคะได้สองอย่างนะคะ กระเป๋าจุดๆเขาเติมอะไรดีลูก สามารถทำไปพร้อมกับครูได้เลยนะลูก กระเป๋าอะไรดีลูกเติมอะไรดีนี่
ของครับ
เติมคำว่า ของไหมเติมคำว่าของลงไปลูกกระเป๋าของเขานะคะเมื่อกี้ใครตอบเอ่ย
นนทนันครับ
นนทนันเริ่มมาแล้ว วันนี้ช่วยตอบคำถามดีมากนะคะอ่ะทีนี้ คนอื่นนะคะตอบเดี๋ยวครูจะสุ่มตอบทีละคนดีไหมเนี่ยใครไม่ช่วยตอบ เขาป่วยจุดๆตากฝนเติมอะไรดี เติมดีๆนะ
เพราะครับ เพราะ
เติมคำว่า เพราะตากฝนนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวสุ่มถามดีกว่า เดี๋ยวครูสุ่มถามนะคะ พานุวัฒน์ค่ะถวายเขาถวายปัจจัยจุดๆพระสงฆ์ลูก ลองดูสิเวลาเราใช้คำกับพระสงฆ์เราใช้คำว่าอะไร ดูสิลูก เขาถวายปัจจัยจุดๆพระสงฆ์เราใช้คำว่าอะไรเป็นคำเชื่อม ไปแล้ว
อืม
ทบทวนนะคะเนี่ยอันนี้เราเคยเขียนไปแล้วด้วยประโยคนี้ ครูเคยสอนไปแล้วด้วยประโยคนี้
ให้
ได้ไหมลูก
ให้เหรอครับ
ไม่ใช่ลูก
ให้เหรอครับ
มันเป็นความหมาย เดียวกับคำว่าไม่เลยเอ้ยคำว่าให้เป็นความหมายเดียวกับคำว่าให้ แต่ว่าพระสงฆ์เนี่ยต้องใช้คำที่ คำสุภาพเฉพาะพระสงฆ์ เป็นคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์เป็นคำราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์ ได้ไหมทำไม่ได้ ครูหาอีกคนหนึ่ง มาช่วยตอบคำถาม ใครดี
ครูครับครูครับครูครับ
คะ
ถวายเหรอครับ ถวายเหรอครับ
ถวายมาแล้วลูกเขาถวายปัจจัยจุดๆพระสงฆ์เวลาเราจะบอกว่าปัจจัยเราถวายปัจจัยเนี่ย ให้พระสงฆ์เนี่ยคำนี้มันเป็น คำราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์เนี่ยเราจะต้องใช้คำว่าอะไร ใครได้กิติพัฒน์ได้ไหมลูก
แด่ป่ะครับแด่
ดูซิใช่ไหม เดี๋ยวนะ คำนี้ใช้คำว่าแด่พระสงฆ์เขาถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์เวลา หนูจะ เขียนประโยคที่หนูต้องดูด้วยนะว่าระดับบุคคลเนี่ยคือใคร เวลาจะเขียนประโยคนะลูกหนูต้องดูระดับบุคคลด้วย ว่าเป็นใคร ทีนี้นะคะ เรามาดูที่คำสันธานนะคะที่ เป็นคำเชื่อมประโยคนะคะให้เกี่ยวเนื่องกันนะคะ มาดูนะคะ น้องจุดๆไปโรงเรียน ให้ทั้งสองคนนี้ไปโรงเรียนด้วยกันเนี่ยจะตอบว่าอะไรดีลูกจะเติมคำว่าอะไรดี
น้องและพี่ และ
น้องกับพี่หรือว่าน้องและพี่ก็ได้นะคะอันนี้จำได้ไหมประโยคที่เราเคยทำไปแล้วคุ้นๆไหม ใครคืนครูมาหมดแล้ว คุ้นๆไหม มาดูนะคะอันนี้ ขอให้เติมข้างหน้าก่อนนะคะเขาจะยากจนอันนี้ก่อนจุดๆเขาจะยากจนแต่เขาจุดๆมีความสุข คุ้นไหมคุ้นไหม เดี๋ยว กรวิทย์ได้ไหมลูก สุ่มที่กรวิทย์ก่อนเลย มาดูนะคะ จุดๆจะเขาจะยากจน ลองดูซิต้องทำอะไรดี คุ้นไหม ขึ้นต้นด้วยขอถุง ขึ้นต้นด้วยถอถุงลูก
ครับถึง ถึงครับ
อย่าเพิ่งนะคุณอย่าเพิ่งนะ ขึ้นต้นด้วยถอถุง จุดเขาจะยากจน แต่เขาจุดมีความสุขเอาแค่คำแรกก่อนเดี๋ยวครูไปหาอีกคนหนึ่งตรงนี้ เอาคำแรกก่อน
ถึงเขา ถึงครับ
ถึงเขาจะยากจนโอเคเก่งมาก ต่อมาด้วยพงพวัฒน์ค่ะแต่เขาจุดมีความสุข แปลว่าอะไรดีลูก เพื่อนเติมคำว่าถึงให้แล้ว อันนี้ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ใบสุดแล้ว ดูรูปประโยคดีๆลูก ถึงเขาจะยากจนแต่เขา มีความสุขต้องเติมอะไรก่อน ขึ้นต้นด้วยกอไก่ มีแค่สองตัวเท่านั้นแหละที่ใช้อ่ะมีอยู่สองตัว ใช้ไม้อะไรลูก คุ้นไหม ไม้ไต่หลังคาบ้านหรือไม้ไต่คูลูก อันนี้เติมคำว่าอะไรธนพัฒน์เติมคำว่าอะไรลูก ครูใบ้สุดแล้วเนี่ย ธนพัฒน์ลูก
ก็ครับ ก็
คำว่าก็นะคะ ถึงเขาจะยากจนแต่เขาก็มีความสุขโอเคเก่งมากลูก ใบสุดแล้วนะคะไม้ไต่หลังคาบ้านใครจะตอบไม้ไต่หลังคาบ้านไม่เอานะลูกไม้ไต่คูนะลูก โอเค ต่อมาอันนี้ใครดีนนทนันลูก จุดจุด เขาขยันอ่านหนังสือ เขาจุดจุดสอบผ่านลูกเติมคำว่าอะไรลูก
เพราะ เพราะ
เติมคำว่าเพราะนะคะ เพราะเขาอ่านหนังสือเขาจุดจุดสอบผ่าน
จึงครับ จึงครับ
เขาจึงสอบผ่านโอเคเก่งมากนะคะสุดท้ายนะคะ ชัยพัฒน์ค่ะ ชัยพัฒน์ลูก ชัยพัฒน์ลูกอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ครูหักคะแนนนะคะเข้าไม้ครูดูหลังคาบ้านเนี่ยลูกไม่เอานะคะ ถ้างั้นธนพัฒน์ลูก ธนพัฒน์อยู่ไหมคะ ธนพัฒน์ลูก ข้อสุดท้าย เธอจะกินขนม จุดเธอจะกินข้าวจะเติมคำว่าอะไรดี
หรือครับ
เติมคำว่า หรือนะคะเธอจะกินขนมหรือเธอจะกินข้าว อันนี้เอาไว้เชื่อมประโยคนะคะ คำสันธานนะคะแยกให้ออกนะลูกมันอาจจะคล้ายๆกันแต่ต้องแยกให้ออกนะคะ ต่อมาที่ ประพันธสรรพนามนะคะเป็นคำที่ใช้เชื่อมประโยคเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้จะทำหน้าที่แทนคำนาม หรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้าอะไรอยู่ข้างหน้าดูนะคะ อ่ะมาดูนะคะ อ่ะข้อแรกเดี๋ยวครูให้ดูก่อนนะคะ ผู้หญิงจุดๆสวมเสื้อสีแดงเป็นพิธีกรนะคะ อันนี้อ่ะลองดูก่อนนะว่าจะต้องเติมยังไง ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีแดงเป็นพิธีกร ต่อมานะคะ ข้อนี้ ไม้บรรทัดจุดๆวางอยู่บนโต๊ะเป็นของเธอ เติมคำว่าอะไรอีกลูกอันนี้ ธนาธารค่ะ หายไป อยู่ไหม เข้ามาแล้วไม่อยู่ระวังคะแนนหายนะลูก อันนี้ครูเฉลยนะคะ ไม้บรรทัดที่วางอยู่บนโต๊ะเป็นของเธอ ฉันชอบเพื่อนจุดๆมีน้ำใจกิติพงษ์ลูกเติมอะไรดีลูก ฉันชอบเพื่อนจุดๆมีน้ำใจเติมอะไรดีลูก
เพราะ
มาดูซิเติมเพราะไม่เพราะ เติมคำว่าที่เหมือนกันเลยลูก เติมคำว่าที่นะคะ อันนี้ประพันธสรรพนามนะลูก ประพันธสรรพนามนะคะ ถ้าเติมคำว่าเพราะเนี่ยจะเป็นพวกคำบุพบทคำสันธานซะส่วนใหญ่นะคะ ลองสังเกตดีๆนะคะ ดูตำแหน่งดีๆนะคะ สุดท้าย ใครดี ใครดีเอ่ย วิวิทวินค่ะ วิวิทวินอยู่ไหมคะ อยู่ไหม หายไปแล้วนะคะ ใครที่หายไปแล้วคะแนนก็จะหายไปด้วยนะคะ ถ้างั้นธราชัยค่ะ ธราชัยค่ะ เติมอันนี้แม่บอกจุดๆฉันตั้งใจเรียนแม่บอกว่าอะไร แม่จุดๆฉันตั้งใจเรียนต้องเติมคำว่าอะไรเป็นคำเชื่อมลูก เอาแล้ว
ให้
แม่บอกให้อะ
อะไรนะลูก
ให้ครับ
ให้ไหมเดี๋ยวมาดูกันข้อนี้เดี๋ยวนะให้ ข้อนี้เติมคำว่าให้โอเคเก่งมากค่ะแม่บอกให้ฉันตั้งใจเรียนนะคะโอเคนะคะทบทวนนะคะคำบุพบทจะใช้เชื่อมคำกับคำโดยจะอยู่หน้าคำนาม สรรพนามหรือคำกริยานะคะอันนี้นะคะ มีใครยังจดไม่เสร็จไหมลูกมาดูนะคะ ต่อมาที่คำสันธานเนี่ยจะหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะให้มีความเกี่ยวเนื่องกันโอเค ต่อมาประพันธสรรพนามนะคะหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะทำหน้าที่แทนคำนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า โอเค อันนี้ผ่านไหมลูกเขียนไว้ยังคะมีใครยังไม่เขียนไหมลูก
ผมครับ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ไฟดับ
โอเคค่ะ
เขียนประโยคข้างล่างด้วยไหมครับ
เขียนประโยคข้างล่างด้วยลูกถ้างั้นหนูเขียนไว้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งประโยคหรือสองประโยคก็ได้ลูก แล้วหนูก็แคปไว้เอาไว้อ่าน ใครไม่ทันให้แคปไว้ก่อนนะคะแล้วก็เขียนนะคะเขียนบันทึกระหว่างเรียนส่งครูด้วยนะคะ ใครเสร็จแล้วบอกครูนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ครูผ่านแล้วนะ อ่ะแคปรูปไว้ลูก แคปรูปไว้